สบายดีมือนี่สิพามาเห็ดป้นปลาดุกเห็ดอาหารมันบ้านแซัแบๆหนัวๆเลยเนาะเครื่องกะชิมีขิงบักเพ็ดแล้วก็หัวหอมแดงบักเขือหัวกระเทียมสดหัวซิงไข่สองหัวขิงสองแง่งเอาไปต้มใส่กับน้ำซุปเลยเนาะสำหรับเครื่องสิป,ปิ้งกะซีเอาลงหม้อปี้งเลย ใส่ปลาดุกอยู่สองโต๊ล่างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะกลับมาต้มเอาเห็นฟอดมันทากระตักออกแล้วก็ชิมมาปรุงเลยอันนี้มันปลาแดกเนาะใส่อยู่สองขวสอง,องเบนเบเ,เท่านี้เนาะเกลือบวงกาแฟแป้งน,นัวบวงกาแฟ อัดฝาไว้ต้มประมาณ3ามสิบนาทีเนาะเครื่องปิ้งกะซีสุกแล้วเนาะก็ให้ปิ้งได้ประมาณนี้เวลาต่ํามันจะค่อยหอมสาหรับบอร์เอกะีมาแกะเปลือกมันออกเอาแต่นมันเนาะมาเบื้องป่าเขาเขาต้มมานี่ได้สามสิบนาทีแล้วเนาะน้ำม,มันก็เริ่มแห้งแล้วมันสุกแล้วเนาะตักออกจากหม้อเพื่อไว้ซีมาเลาะกลางมันออกเนาะเอาแต่ซีนมัน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบสีเนาะแล้วก็มาต่ำเลยต่ำบักเพชรให้มันละเอียดก่อนเานะแล้วก็หัวหอมปิ้งลงไปหัวกระเทียมปิ้งขิงขิงปิ้งสองแง,ง่งต่ำให้มันละเอียดประมาณนี้เนาะแล้วก็มาเกะบะเขือเขาใส่เลย ก็มาต่ต่ต่ตําแล้วก็ซีนป่าลงเลยเนาะแล้วกระทอกน้ำต้มปนมันลงใส่เนาะคันเฮามากหลายหฮาก็ใส่หลายคันบางคนบ่ามากหลายมากแบบแค่แๆก็ใส่ประมาณนี้เนาะ พอได้คุยขาย้าวเหนียวแล้วก็หอมซอยลงใส่สำหรับหอมกระสีมีหอมป้อมผักบัวใบขิงจากน้อยแล้วก็ผักซีจากน้อยเนาะหอมหอมเลยกระิีประมาณนี้เนาะเห็แบบบแดแบบบานๆแซ่บแบบบานๆ